ก็กลับมากันอีกครั้งแล้วนะครับผมสำหรับ หนึ่งร้อย ตาในเกม Free Fire นะ เพราะว่าเอ่อซีซั่นที่แล้วเนี่ยผมเนี่ยทำไม่จบคลิปนะครับ แล้วก็เป็น ไอ ดี รองผมด้วยนะ ตอนนี้เนี่ยผมก็ต้องการขึ้น หกพัน แต้มเพื่อจะไป Master นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันในส่วนของ Ranking นะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ Elite Heroic นะครับผมตรงนี้นะ ห้า ดาวนะครับผม ต่อไปก็จะเป็น Master หนึ่ง ดาวนะ ก็สูงสุดของ Master เนี่ยก็จะมี เออก็จะเป็น Master ห้า ดาวนะครับผม ส่วนสูงสุดของ Grand Master เนี่ยก็จะเป็น วี ไอ นะครับผมนะ ส่วนรางวัลเนี่ยของคนที่ขึ้นแดงนะครับผมก็จะเป็นเสื้อแดงนะ เสื้อสีแดงนะครับผม แล้วก็โทเค็นแรงประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะ ส่วนคนที่ขึ้น Grand Master เนี่ยก็จะเป็นปก Grand Master นะครับ แล้วก็มีพื้นหลังให้ด้วยนะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะสำหรับของรางวัลนะ อันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผม เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูกันในเกมแรกกันเลยนะครับผม Let's go ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมผมแนะนำที่นี่เลยครับ Cookie Land Shop เติมถูก เติมไว และปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้าน หรือแอดไลน์ใต้ลิงก์คลิปนี้เลยนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop เท่านั้นนะครับ สำหรับเกมที่หนึ่งนะครับผมก็ลงเป็นหมู่บ้านริมน้ำนะครับผมแล้วก็ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็มาเจอคนนะครับเขาเปิดโดรนใส่ผมมาก่อนแล้วก็วิ่งหนีไปนะผมก็เลยรีบวิ่งตามเลยครับตอนนี้ไม่ได้ทันระวังตัวนะเขาเปิดมาสองเมตรผมเกือบร่วงนะโชคดีที่ตั้ง ice wall ทันนะครับผมไม่งั้นก็โดนนะตอนนี้เนี่ยผมตั้ง ice wall แล้วก็วิ่งหนีไปข้างหลังนะหาที่รีเลือดก่อนนะครับตอนนี้ แล้วในช็อตนี้ครับเพื่อนเขาก็วิ่งมานะครับผมโชคดีที่ผมเนี่ยเปิดไปแดงสองนัดเลยนะและอีกหนึ่งคนเนี่ยก็โดนเพื่อนผมเก็บไปนะครับจากนั้นก็ฟาร์มต่อไปนะครับผมซ้ำเสร็จก็ฟาร์มเลยนะครับโล่ของแล้วก็ยิงคนบนหอคอยนะครับตัวนี้ก็เหมือนจะเป็นคนสุดท้ายด้วยนะก็เลยปิดไปได้ชิวๆนะครับช็อตนี้เนี่ยผมคิดว่าผมพันยาเสร็จแล้ววิ่งออกมาก็โดนตัวหลอยมาจากฝั่งซ้ายนะครับก็พลาดไปนะครับเพื่อนผมก็จะวิ่งไปชุบนะก็โดนเปิดมาโหจบเลยครับเกมที่หนึ่งบวกสิบเอ็ดแต้มนะ แล้วก็เข้าสู่เกมที่สองอย่างรวดเร็วนะครับผมแล้วก็นั่งดักคนสักพักแล้วเขาก็วิ่งมาพอดีนะผมเลยทำการเปิดไปแต่ว่าปืนผมเนี่ยยิงระยะไกลไม่ดีสักเท่าไหร่นะผมเลยจะลงไปชาร์จเขานะครับผมในช็อตนี้แล้วก็วิ่งลงมาหานะครับแต่ว่าเหมือนเขาจะวิ่งหนีไปที่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะตรงนี้หาไม่เจอนะครับผมก็วิ่งไม่เห็น ice wall นะครับผมก็คิดว่าเขาน่าจะอยู่ข้างในพอดีนะ แล้วก็จริงด้วยนะครับผมปิดไปนะครับคนนี้ได้นะชิวๆนะครับ จากนั้นเพื่อนเขาเนี่ยก็เหมือนจะรู้แล้วนะครับว่าตรงนี้เนี่ยมีผมคนเดียวนะเขาเลยวิ่งเข้ามานะผมเนี่ยโดนเปิดมาโหไม่มีเกราะครับเลือดเกือบหมดแล้วนะ โชคดีที่ผมเนี่ยปิดคนแรกไปได้นะครับผมแต่ก็ ในความโชคดีก็ยังมีความโชคร้ายนะครับโดนสวนมาหนึ่งเม็ดก็จบไปนะครับเกมที่สอง แล้วในเกมนี้ก็จบไวหน่อยนะครับผมต้องขออภัยจริงๆนะครับเล่นพลาดนะลบยี่สิบแปดเลยนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อความไม่เสียเวลาเนี่ยเราเราไปต่อกันในเกมที่สามกันเลยครับผม แล้วก็ลงไม่ถึงนะครับก็เลยต้องวิ่งกันเลยพักใหญ่เลยนะหลังจากที่มีของเนี่ยก็เริ่ม fight กันแล้วนะครับผมวง fight นี่เริ่มเกิดขึ้นแล้วนะคนนี้นี่มาข้างหลังผมตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็วิ่งทะลุมานะโชคดีที่ผมเนี่ยเอ่อมีสกิดโดนหัวไปนะครับก็เลยปิดไปได้ครับคนนี้และช็อตนี้ผมก็ใจร้อนไปนิดนึงนะครับผมวิ่งขึ้นบ้านไปโดนเปิดหัวนะครับ มีหมวกแตกเลยดำเมี่ยมเลยนะ หลังจากนั้นก็ขึ้นมา fight กันที่บน peak นะครับผมช็อตนี้ผมก็เกือบร่วงเหมือนกันนะครับโชคดีที่มีเพื่อนผมเนี่ยคอย cover ให้อยู่ไกลๆอยู่นะครับและในช็อตนี้ที่ผมเข้าชาร์จครับผมลืมถือ เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ นะก็เลยโดนเขายิงฟรีเลยนะครับโอ้โหสวนไม่ทันเลย ตอนนี้ก็จะลงมาแก้แค้นนะครับผมแต่ว่าโดนเขาเปิดมาก่อนนะตอนนี้ผมก็ประมาทไปหน่อยนะครับผมพยายามจะวัดกับหัวเขานะแต่ว่าเขาเนี่ยอึดกว่าผมนะครับตอนนี้ ก็เลยโดนพลาดไปรอบที่สองนะ แต่ก็ยังมีรอบที่สามนะครับที่ผมเนี่ยจะแก้แค้นนะครับเพราะว่าคนนี้เนี่ยผมเนี่ยโคตรแค้นเลยนะแต่ก็โดนเนี่ยคนในทีมผมปิดไปได้นะครับหลังจากนั้นของทั้งหมดเนี่ยก็เป็นของผมไปเลยนะครับผมแต่มาดูตอนที่ผมจะวิ่งมาชุบเพื่อนนะครับแต่โดนปืนระเบิดยิงนะครับแล้วคนในทีมผมเนี่ยก็วิ่งมาไม่ทันนะครับผมทำให้เพื่อนผมอีกคนเนี่ยก็เสียชีวิตไปนะตอนนี้ผมจะมาชุบเพื่อนนะครับผมแต่ว่าดันมีเจอตัวพอดีนะ แต่ก็เพื่อนในทีมผมเนี่ยโคบมาก็เขาก็ตายไปเลยนะครับผมตอนนี้ก็หมดตี้ไปนะเหลือคนสุดท้ายนะเอ้ยเหลือสองคนสุดท้ายนะครับตอนนี้แล้วในเกมนี้ผมก็ได้ที่หนึ่งไปนะครับบูย่ามานะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าจะบวกกันกี่แต้มนะครับแต่ว่าคิวน้อยมากนะครับ ก็บวกประมาณยี่สิบเก้าแต้มนะครับเกมนี้โคตรน้อยครับ และในเกมนี้นะครับผมก็ขออนุญาตสรุปสั้นๆเลยนะครับเพราะว่าเอ่อเหมือนว่าแบบว่าเดี๋ยวคลิปมันจะน่าเบื่อนั่นเองนะ และในเกมที่สี่นี้นะครับผมก็บวกมายี่สิบแต้มนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเกมที่ห้ากันเลยนะครับผมเพราะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมก็ยิงดาวกระจายใส่คนที่เพิ่งลงมาจากป้ายโฆษณานะครับเขาเนี่ยเล่นตัวเอ่อสลับร่างนะครับตอนนี้เขาก็สลับร่างขึ้นไปคืนแล้วนะครับ ผมก็เลยทำอะไรไม่ได้เพราะว่าผมเนี่ยไม่มีปืนยิงไกลนะจังหวะนี้ก็มีคนวิ่งมาเข้าเมืองมาใหม่นะครับ ผมก็ทำการลงมานั่งดักรอสักพักนะแต่เขาก็ไม่วิ่งมาหาผมนะครับผมก็เลยเข้าไปชาร์จก่อนเลยนะครับ ก็ปิดไปนะครับคนนี้ง่ายๆเลยนะครับเขาไม่ได้สวนผมเลยนะ ตอนนี้ผมโดนข้างบนยิงมานะครับตัวเดิมที่ผมเห็นตอนแรกเลยนะครับตอนนี้ผมก็จะวิ่งมาชุบเขาเนี่ยปล่อย skill ลงมานะครับผมผมก็เลยรีบชุบแล้วก็รีบวิ่งมาหาเขาเลยนะครับ จังหวะนี้เนี่ยผมพลาดท่านะครับโดนเขาเปิดหัวนะ ก็เลยต้องพันยาไปก่อนนะครับแต่เขาเนี่ยก็ดันผมนะผมเลยต้อง dash สวนไปนะครับแล้วผมโดนพันปักษานะก็เลยโดนล็อก ice wall ไปนะครับทำอะไรไม่ได้นะ ก็พลาดไปนะครับจุดจุดนี้ ผมก็เลยลงมาแล้วก็เปลี่ยนเมืองเลยนะครับ ผมก็มาดักคนที่จะวิ่งเข้าเมืองนะครับผมได้มาหนึ่งคิวฟรีๆนะ ตอนนี้ผมก็เห็นคนที่จะวิ่งเอ่อมาเมืองนี้เหมือนกันนะแต่ผมเลือกที่จะปล่อยผ่านนะครับแล้วก็มาชุบก่อนนะ ผมก็เลยจะมาจัดการทีหลังนะครับจังหวะนี้ผมยิงไม่โดนหัวเลยนะ แต่ว่าโชคดีที่คนที่สองเนี่ยถูกผมยิงไปนะ ผมก็เลยจะเข้าชาร์จนะครับตอนนี้ผมเนี่ยไม่ได้รีเลยนะไม่ได้รีเลือดเลยนะ เอ่อรีบเล่นไปหน่อยนะครับตอนนี้ แต่ก็ปิดตี้นี้ไปได้นะครับแต่ก็ดันมีตี้ใหม่มานะครับผมก็เลยเสียเสียท่านะครับผมไม่รู้ตัวนะครับว่ามีตี้ใหม่อยู่ตรงนี้ด้วยนะ ตอนนี้ผมก็เอ๊ยแฟนผมก็โดนปืนระเบิดมาครับสองนัดร่วงเลยนะครับ ทำให้เกมนี้เนี่ยผมบวกมาแค่ยี่สิบแปดแต้มนะครับเออ ในเกมนี้ผมก็ลงมาฟาร์มทั่วไปเลยนะครับแต่ว่าคนเนี่ยมันเยอะไปหน่อยนะ คนนี้ผมยิงอุ๊ยเป้าล็อกหัวแต่ว่ายิงไม่โดนหัวนะแต่วันนี้ผมยิงอีกคนหนึ่งอยู่นะ แต่ว่าเพื่อนเขาเนี่ยมาพอดีนะก็เลยพลาดท่าไปนะครับตอนนี้เกิดมาตรงวงชุบนะก็เลยมาช่วยเพื่อนยิงต่อนะครับ เดี๋ยวนี้เปิดหัวแดงไปนะ พยายามจะเข้าชาร์จนะครับ แต่ว่าเพื่อนผมเนี่ยก็ยังไม่มานะครับ ก็เลยรอไปนะเมื่อกี้ ตอนนี้ผมก็วิ่งเข้ามาแล้วนะ เขาก็ใช้ skill มาผมก็เลยใบ้ เอ้ยไม่ใช่ แปลงร่างเป็นโอไลออนนะครับ ก็ปิดเข้าไปได้นะ ตอนนี้ก็มีตัวมาใหม่นะครับ ยิงปืนทอกอนไปนะ แต่เพื่อนผมก็ปิดไปแล้วนะครับ จังหวะนี้ผมจะวิ่งมาแลกของนะครับ แต่ว่าผมนี่ตั้งวอลไม่ทันครับ โดนเปิดสองนัด เข้าหัวเต็มๆครับ ช็อตนี้เรายิงกันเมามันมากครับ แต่ผมเนี่ยมาสายนะ มาไม่ทันนะครับ ปิดไปหมดเลยนะเพื่อนผม ก็มาเก็บคลังแสงต่อนะครับในเกมนี้ จากนั้นก็วิ่งกลับพีคคืนนะครับ แล้วก็จะช่วยโคบเพื่อนนะ แต่ว่าเขาเนี่ยไม่ไม่กระโดดออกมาเลยนะ ผมก็เลยไม่ได้ช่วยยิงเลยนะ ก็กลับมาชุบเพื่อนก่อนครับ แต่เหรียญไม่พอนะ ก็เลยต้องทิ้งไว้ให้เพื่อนมาเก็บไปต่อนะครับ วันนี้ก็มาเจอตัวเป็นนะครับ โชคดีที่ผมเนี่ยปิดไอ้วอลทันนะครับ ทำให้ผมเนี่ยไม่เสียจังหวะนะ เอ้ยผมมาเสียจังหวะทำให้ผมไม่เสียเลือดมากกว่านี้นะครับ ผมเลยรอเพื่อนมานะครับ หลังจากนั้นผมก็เล่นเลยนะครับ ที่เพื่อนผมมาปุ๊บผมก็เลยเล่นเลยนะ จังหวะนี้ปุ๊บผมก็ยิงปุ๊บตั้งไอ้วอลไปนะครับ ผมไม่ต้องกลัวเปลืองนะจังหวะนี้ อ่า ตอนนี้ผมก็ปิดไปได้ครับ เหลือเพื่อนเขาก็นอกหนึ่งคนนะตอนนี้ พันยาไปก่อนนะครับ รีเลือดไปก่อนนะ ตอนนี้เพื่อนเขาเนี่ยเหมือนจะวิ่งหนีไปไหนก็ไม่รู้นะครับ ก็มาเจอตี้ใหม่นะครับตรงนี้ เลยต้องเล่นไปก่อนครับ ผมเนี่ยโดนรุมสามหนึ่งนะตรงนี้ โชคดีที่มีเพื่อนคอยเอ่อเบี่ยงเบนความสนใจนะครับ ทำให้ผมเนี่ยได้มาหนึ่งคิวนะครับตรงนี้ แล้วก็แปลงร่างนะ ก็ยิงไปแล้วก็ต้องวิ่งหนีก่อนครับ เขาเยอะเกินนะครับตรงนี้ เอ่อเขาเนี่ยพยายามวิ่งตามผมนะครับ แต่เขารู้ว่าผมดักเนี่ย เขาเลยไม่วิ่งออกมานะครับ ก็เปิดเพื่อนเขาดาวไปหนึ่งนะตอนนี้ แล้วก็วิ่งกลับเข้าไปข้างในครับ โชคดีที่ผมเนี่ยไม่โดน skill นี้นะครับ ก็กลับมาสวนนะครับ เอา เอส วี ดี สวนไปหนึ่งนัดก็ร่วงไปครับคนนี้ แล้วก็เล่นต่อเลยนะครับ ยาวๆนะครับ ตรงนี้เก็บคิวมาฟรีๆเลยนะ หลังจากนั้นผมขึ้นมาบนหลังคานะครับ มายิงคนที่อยู่บนหลังคานะ ปิดไปได้นะครับตรงนี้ แล้วก็เหลือคนสุดท้ายนะครับตอนนี้ ก็ที่หนึ่งไปนะครับสำหรับเกมนี้นะ ก็บวกมา ห้าสิบหก แต้มเลยนะครับสำหรับเกมนี้โคตรเยอะนะ ตอนนี้ผมก็ลงที่โรงกลั่นนะครับ เกือบไม่มีปืนเล่นนะครับ โชคดีที่ผมแดชมาแล้วก็ได้ปืนก่อนนะครับตอนนี้ เลยปิดไปครับคนแรก ชิวๆนะครับ จังหวะนี้นี่ผมก็พลาดท่านะครับ กระโดดขึ้นมาเนี่ยโดนยิงฟรีนะ เลือดเหลือ สามสิบ นะ เอ้ยเลือดเหลือ ห้าสิบ นะ ทำอะไรมากไม่ได้นะครับตอนนี้ ก็เลยจะโดดลงไปแล้วก็ใช้ปืนสลิงครับ แต่ว่าโดนยิงโอ้โห ตายเลยนะ แล้วก็ลืมกดไปดูแต้มนะครับว่าบวกหรือลบเท่าไหร่นะครับ ก็เลยมาเล่นต่อในเกมนี้เลยแล้วกันนะครับผม โอเคครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับสำหรับเกมเมื่อกี้นะ ก็เกมนี้ผมก็ลงเป็นเมืองอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ค่ายฐานนะ เออ แล้วก็มาเจอคนนะครับ ได้ยินเสียงเท้าพอดีก็เลยเปิดหัวไปนะ แล้วก็เปิดล่าต่อนะครับ เขาก็ดีดมาหาผมพอดีนะ ผมก็เลยเปิดไปนะครับ เอ เค เนี่ยมันแรงมากอยู่แล้วนะครับ ก็เลยได้คิวมาง่ายๆครับ ตรงนี้เนี่ยผมเปิดล่ามานานนะครับ แล้วก็วิ่งมาเจอนะ คือเปิดล่านานจนไอ้ตาล่ามันหายครับ ตอนนี้ผมก็เลทเกมแล้วนะ ท้ายเกมแล้วก็มาเจอคนขับรถครับ ตอนนี้ตี้เป็นนะครับ ผมเนี่ยยิงไป โอ้โห โคตรเจ็บอะครับ ก็ยิงปืนพลุ โอ้โห เอ้ย ปืนระเบิด ปืนยิงรถนะ โคตรพลาดนะครับจังหวะนี้ แล้วก็เขาเนี่ยโดนตี้หลังยิงมานะ ผมก็เลย เอ่อ ตวัดออกมาทางซ้ายนะครับ เพื่อที่จะมาหามุมยิงนะครับ จังหวะนี้ก็น็อกดาวน์ไปหนึ่งนะ แล้วก็เหลือเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งนะครับ ผมก็รีบซ้ำไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่ได้คิวนะ เอ่อ เหลือเขาคนเดียวนะครับ จังหวะนี้ ผมก็เลยให้แฟนผมเนี่ยเข้าไปชาร์จนะครับ ผมก็ดักรอดูนะครับ รอโค้ฟไกลๆนะครับ แต่เขาเนี่ยเป็นโอไลออนนะครับ ทำให้ผมไม่มีจังหวะยิง แล้วแฟนผมก็ดาวไปนะครับ แฟนผมเฉยเลย แฟนผมก็ดาวไปนะครับ จังหวะนี้ผมก็เลยต้องเล่นเลยนะครับ ผมเนี่ยต้องปิดไอวอลไว้ก่อนครับ กันเขายิงนะ ผมก็ต้องใช้สเต็ปนะครับที่ผมมีนะ ยิงแล้วก็ตั้งนะครับ จังหวะนี้นัดที่สองเขาไม่ตายนะครับ โอ้โห เลือดโคตรเยอะนะ โชคดีที่ผมปิดเขาได้นะครับ จังหวะนี้ผมมาเจอตี้เป็นนะครับ แต่ดันเป็นตี้ผู้หญิงนะที่ผมแพ้นะ จังหวะนี้เป็นไรไม่รู้นะครับ ผมเนี่ยเล่นไม่ออกนะครับ ผมเล่นสุดความสามารถแล้วนะครับตอนนี้ พยายามควักระเบิดเล่นทุกอย่างนะครับ แต่ก็นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะ โดนเปิด โอ้โห เกาะแตก เบรกแรงยิง แล้วก็พลาดท่าไปนะครับ สำหรับเกมนี้นะ ก็บวกมา ยี่สิบเจ็ด แต้มนะครับ
และเกมที่เก้านี้ผมก็มาลงเป็นวงฟ้านะครับผมเออหลังจากนั้นก็ฟาร์มเสร็จก็มาไล่ยิงคนต่อนะ ก็ปิดมาได้สองคิวนะครับตรงนี้ ก็มายิงคนต่ออีกนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าชื่อเมืองอะไรนะ แล้วก็มาอยู่บนหอนาฬิกานะ ก็เจอตัวขับรถมาพอดี ก็เลยทำการเปิดไปนะ นี่ก็เกือบไม่ได้คิวมาครับตรงนี้ โชคดีที่เขาวิ่งโล่งๆนะ ผมก็เลยเปิดไปได้นะ ตอนนี้ผมจะมายิงตัวที่เอ่ออยู่บนบ้านสองชั้นนะครับ แต่เขาก็ดีดหนีไปนะ ผมก็พยายามดีดตามนะครับ ตอนนี้ ก็ยิงปิดเขาไปได้ครับ โดนสไนยิงมานะครับ ตอนนี้ผมก็มาเก็บตัวสักทองที่หลอยผมมานะครับ ที่เล่นสไนนะ อันนี้ก็ตัดมาแบบว่าตอนท้ายเกมเลยแล้วกันนะครับ ผมเนี่ยก็ยิงอยู่นานนะครับ ยื้ออยู่จุดกระชากอยู่นานนะครับ สุดท้ายโดนหลอยมานะ ก็วิ่งมาปุ๊บตาย โอ้โห จบจัดเลย เกมนี้ก็บวกมา สามสิบ แต้มนะครับ โอ้โห เสียง เกมที่สิบนี้นะครับ ผมก็ลงเป็นวงฟ้าเหมือนเดิมนะครับ สองเกม เอ้ย สองเกมสุดท้ายเนี่ย ลงลงวงฟ้าตลอดเลยนะ ปุ๊บ เข้ามาปิดไปหนึ่งตัวนะ ตัวนี้โดดขึ้นมาครับ ผมไม่รู้ว่ามีคนอยู่ข้างบนนะ แต่โชคดีที่ผมเปิดไปดาวนะ แล้วก็เหลือเพื่อนเขาอยู่ข้างล่างอีกสามคนนะ แต่ว่าเหมือนเพื่อนผมมันจะยิงไปแล้วคนหนึ่งนะ ก็เลยเหลือสองนะตอนนี้ ก็ปิดตัวสุดท้ายของตี้ไปนะ ชิวๆครับตรงนี้ ชิวๆเลย ช็อตนี้เนี่ยผมก็แกล้งทำเป็นไม่เห็นนะครับ รอเขาเอ่อเผลอนะครับ ก็เลยปาดออกไปนะครับ อุ้ย ช็อตนี้โดนสวนเหมือนกันครับ ก็หลอยคนไปได้หนึ่งคนนะ แต่ว่าโดนลัดไปนะ นี่ก็เปิดไคลอสไปบนบ้านสองชั้นนะครับ ตัวหลอยนะ ก็ยิงตัวฟรีอีกหนึ่งตัวนะ ตัวนี้ในฟุกเข้าหัวนะครับ แดงเลย โอ้โห เกมที่สิบนี้มา เกมที่สิบนี้ดันจัดอะ ดูดิ อุ้ย อุ้ย ยิงฟรีจัดครับเกมนี้ แต่วันนี้ครับ ชาร์จไอ้วอหมูเด้งนะ แล้วก็พลาดนะครับ ผมมันสไลด์อะไรของมันก็ไม่รู้นะ โชคดีที่เปิดโดนหัวไปนะครับ ทำให้ผมเนี่ยเอ่อเล่นต่อได้นะ ตอนนี้เพื่อนเข้ามานะครับ อ๋อจังหวะนี้คือผมไม่รู้จะทำอะไรต่อนะครับ ก็เลยขึ้นมาแล้วก็ยิงไปนะครับ โชคดีที่เอ่อมีคนมาเบี่ยงเบนความสนใจนะครับช็อตนี้ผมก็ยิงได้เปรียบเลยนะ ยิงโหล้มอย่างอย่างเดียวอ่ะล้มอย่างดีอ่ะยิงอย่างดีครับช็อตนี้โอ้โหแต่ว่าผมเนี่ยพลาดตรงที่ว่าขับรถมาในเมืองนี่วงแดกตาย ก็หมดตี้ไปเลยครับ เกมที่สิบนี้จบไปเลยบวกยี่สิบห้าแต้มเลยครับ ก็ใครที่กำลังชอบ เอ้ย ใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้ครับ ผมก็อย่าลืมกดไลค์นี้ครับหนึ่งร้อยไลค์ ก็ถ้าวิวคลิปนี้ถึง สี่พัน เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำ อี พี สองนะ ถ้าไม่ถึงผมก็ไม่ทำนะครับ ตัดโคตรเยอะ ขี้เกียจจัดอะ คือคลิปนี้ผมตัดประมาณ เป็นสัปดาห์ครับ เออ นั่นแหละ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงหนึ่งร้อยแล้วก็ ดูฝากแชร์ให้เพื่อนๆถึง สี่พัน วิวด้วยนะครับ